ผมดิ้นรน ลองผิดลองถูกลองทุกอย่าง ลองจนร่างกายเกือบจะไม่ไหว ท้อบ้าง ล้าบ้างเหนื่อยบ้าง อยากจะทิ้งทุกอย่าง แต่พอมาเป็นนักกีฬามันทำให้ผมมีฝันใหม่
วันนี้ Sport Inspire พาคุณผู้ชมมาพบกับจ่าเอกอนุสรณ์ ไชยชำนาญ อดีตรั้วของชาติที่รอดตายจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งทำให้เขาได้กลับมาทำหน้าที่อีกครั้งในฐานะนักกีฬาแม่นปืนคนพิการทีมชาติไทย
ถ้าย้อนกลับไปครับวันที่ 26 สิงหาคม 2547 ครับเกิดเหตุระเบิดครับตอน 7 โมงเช้าครับจังหวะรถที่จะมารับพอดีก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นพอดีทำให้ผมก็แขนขาดแล้วก็ขาขาด ความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกว่าเหมือน หลับแล้วก็ฝันไปครับมันเกิดขึ้นแล้วผมก็พยายามหาเป้าหมายที่ว่าจะต่อสู้พอยกแขนขึ้นมาแขนมันห้อย อยากฆ่าตัวตายเลย ในความรู้สึกนั้นนะครับมันมีความคิดหนึ่งที่แวบเข้ามา เราฆ่าตัวตายไป แล้วแม่เราจะอยู่กับใครอยู่ยังไง ก็เลยตัดสินใจขออยู่ชีวิตมันอยู่ต่อ
ผู้พิการไทย หัวใจ ไม่ท้อ
ผมติดตั้งแต่ 2015 ที่สิงคโปร์ครับในการแข่งขันอาเซียนพาราเกมผมตั้งเป้าหมายอยู่ที่เหรียญทองพาราลิมปิกจะต้องคว้าให้ได้ สักครั้ง
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย